ไพรอาถรรพ์สมิงสาวล่ารัก รอยสักคำสาปและความโดดเดี่ยวของอัปสร ในมิติเร้นลับของไพรสมิง ซึ่งมีม่านหมอกสีเงินยวงปกคลุมยามเช้า และเสียงคำรามลึกลับยามค่ำคืน มีเพียงอัปสรเท่านั้นที่เข้าใจความน่ากลัวของมัน เธอคือทายาทคนสุดท้ายที่ถูกพันธนาการด้วยคำสาปแห่งสมิงบรรพกาล ทุกคืนเดือนดับ หรือแม้แต่คืนที่จิตใจอ่อนแอ ร่างของเธอจะแปรสภาพเป็นเสือสมิงขนาดมหึมา ขนสีดำสนิท ดวงตาวาวโรจน์ด้วยไฟแค้นของบรรพบุรุษ รอยสักเสือเผ่นที่ไหล่ขวา ซึ่งเคยเป็นเพียงลวดลายงดงาม จะร้อนเผาราวกับถูกเผา นั่นคือสัญญาณเตือนถึงการสูญเสียตัวตน อัปสรใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว สร้างกระท่อมไม้สูงลึกเข้าไปในป่า ที่ไม่เคยมีใครกล้าเหยียบย่ำ ความงามของเธอถูกซ่อนไว้ภายใต้เสื้อผ้าที่มิดชิด และความเย็นชาที่แผ่ออกมา เธออยู่ได้ด้วยการล่าสัตว์ตามยถากรรม แต่ในใจกลับโหยหาอิสระ และความรักที่ไม่เคยมารบกวน พรานหนุ่มผู้ท้าทายตำนาน รวิน นายพราน และนักโบราณคดีหนุ่มผู้มาจากเมืองที่สิวิไลได้รับมอบหมายภารกิจสำคัญคือ ตามหาจี้บุษราคำแห่งไพร ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นกุญแจสำคัญในการเปิดเผยประวัติศาสตร์ของอาณาจักรโบราณที่สาบสูญ และจี้นั้นถูกซ่อนอยู่ในไพรสมิง รวินไม่กลัวเรื่องผีสางหรือคำสาป แต่สิ่งที่เขากลัวคือการทำงานที่ไม่สำเร็จ เขาพกปืนและมีดล่าสัตว์ แต่สิ่งที่คมกว่าคือสายตาที่เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น และความเชื่อมั่นในหลักการทางวิทยาศาสตร์ คืนที่3ของการเดินทาง ขณะที่เขาตั้งแคมป์ใกล้กับน้ำตกมรกต เขาได้ยินเสียงสะอื้นและเสียงขู่คำรามที่ปะปนกัน เขาตัดสินใจเข้าตรวจสอบ และพบร่างเปลือยเปล่าของหญิงสาวที่มีบาดแผลฉกรรจ์กำลังพยายามคลานเข้าสู่เงามืด รวินตกตะลึงกับความงามของเธอ แม้จะเต็มไปด้วยเลือดและโคลน อย่าเข้ามา ออกไปจากที่นี่ซะ อัปสรคำรามเสียงแหบแห้ง เธอพยายามซ่อนรอยสักเสือที่กำลังเต้นระริกใต้ผิวหนัง รวินลดปืนลงช้าๆ ผมไม่ทำร้ายคุณ ผมเป็นหมอ รักษาแผลได้ เขาใช้ผ้าห่มของเขามอบให้เธอ รอยยิ้มที่จริงใจและแววตาที่ไม่มีความกลัวของรวินทำให้กำแพงน้ำแข็งในใจของอัปสรเริ่มสั่นคลอน ความรักที่ต้องปิดบัง รวินตัดสินใจพักรักษาตัวอับสรในถ้ำลับที่เขาพบ พวกเขาใช้เวลาหลายวันอยู่ด้วยกัน รวินเล่าเรื่องโลกภายนอกที่เต็มไปด้วยผู้คนและความศิวิไลซ์ ขณะที่อับสรเล่าเรื่องราวของป่าอย่างละเอียดละออ แต่เธอไม่เคยบอกเล่าความลับของตนเอง เขาตกหลุมรักเธอด้วยความแข็งแกร่งที่ซ่อนความอ่อนโยนไว้ภายใน และเธอก็ตกหลุมรักเขาเช่นกัน ความอบอุ่นที่เขาให้ คือสิ่งที่ไม่เคยมีใคร กล้ามอบให้สมิงอย่างเธอ จนกระทั่ง คืนเดือนเพ็ญแสงจันทร์เต็มดวงสาดส่องเข้ามาในถ้ำ ร่างกายของอับสรร้อนรุ่ม เธอพยายามวิ่งหนีไปให้ไกลที่สุด แต่รวินเข้ามาขวาง คุณเป็นอะไรไป อย่าหนีผม ความเจ็บปวดทำให้เธอไม่อาจยับยั้งการกลายร่างได้ เธอกรีดร้อง ก่อนที่ร่างจะยืดขยาย เส้นขนงอกเงย และกลายเป็นเสือสมิงสีดำทะมึนขนาดใหญ่เบื้องหน้าเขา รวินนิ่งอึ้ง แต่มีเพียงความประหลาดใจ ไม่ใช่ความกลัว สมิงสาวพยายามวิ่งหนี ร้องไห้อย่างบ้าคลั่งด้วยเสียงคำราม แต่รวินตามไป เขาไม่ได้วิ่งหนี แต่เขากลับตามไปโอบกอดเสือตัวนั้นอย่างกล้าหาญ ไม่ว่าคุณจะเป็นอะไร ผมก็จะอยู่ข้างคุณ อับสร คุณคือผู้หญิงที่ผมรัก คำพูดที่จริงใจของเขาเป็นดั่งน้ำทิพย์ที่ฉุดรั้งจิตวิญญาณของอับสรกลับมาได้ ร่างของสมิงสาวสั่นเทา ก่อนจะกลับคืนสู่ร่างมนุษย์ รอยสักเสือที่ไหล่ของเธอ เปล่งแสงวูบหนึ่ง แล้วสงบลง การเผชิญหน้ากับเจ้าแห่งคำสาป การที่สมิงสาวมีความรักทำให้พลังงานของเจ้าป่า ผู้อยู่เบื้องหลังคำสาปแห่งไพรสมิง สั่นคลอน เจ้าป่าเป็นวิญญาณที่กักขังวิญญาณร้ายไว้ในร่างทายาทสมิง เพื่อใช้เป็นทาสรับใช้ เจ้าป่าปรากฏตัวในร่างชายสูงใหญ่ มีดวงตาสีแดงฉาน เบื้องหน้ากระท่อมของอับสร เจ้าทรยศต่อสายเลือด ความรักของมนุษย์จะทำลายพันธนาการของข้า เจ้าป่าเสนอทางเลือกสุดท้าย เจ้าต้องสังหารชายผู้นั้นด้วยกรงเล็บของเจ้าเอง แล้วเจ้าจะได้เป็นอิสระ มีพลังอำนาจเหนือป่านี้ทั้งหมด หรือไม่ก็ดูมันตายอย่างช้าๆ ด้วยอำนาจของข้า
แอบสอนปฏิเสธอย่างเด็ดขาด เธอจับมือรวินแน่น ข้าเลือกที่จะเป็นมนุษย์ที่รักใครสักคน มากกว่าเป็นอมตะที่โดดเดี่ยว รวินเข้าใจว่าเขาคือเป้าหมาย เขารู้ว่าถึงเวลาต้องใช้สิ่งที่เขาตามหามาตลอด จีบุษราคำแห่งไพรสมิง ไม่ใช่เครื่องรางที่มีพลังทำลายล้าง แต่เป็นศิลาแห่งการปลดปล่อย ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อสลายคำสาปที่เกิดจากจิตอาฆาต
การต่อสู้เพื่ออิสรภาพและความรัก รวินมอบจี้บุษราคำให้แก่อัปสร เขาเชื่อมั่นในพลังของเธอ ใช้มันอัปสร ใช้พลังรักของเธอเพื่อปลดปล่อยตัวเอง อัปสรเปลี่ยนร่างเป็นเสือสมิงอีกครั้ง นี่คือการกลายร่างครั้งสุดท้ายที่เธอควบคุมจิตวิญญาณได้อย่างสมบูรณ์ เธอไม่ได้คำรามด้วยความบ้าคลั่ง แต่คำรามด้วยความโกรธแค้นต่อคำสาป การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด เจ้าป่าปล่อยพลังงานมืดเข้าโจมตี แต่พลังงานนั้นถูกหักล้างด้วยแสงสีทองอ่อนๆ ที่เปล่งออกมาจากจี้บุษราคำในมือของอัปสร เสือสมิงสาวพุ่งเข้าใส่เจ้าป่าด้วยความเร็วเหนือแสง กรงเล็บของเธอไม่ได้จู่โจมทำร้าย แต่ใช้จี้บุษราคำจ่อเข้าที่ศูนย์กลางของวิญญาณเจ้าป่า จองตินอิสระ อัปสรคำราม แสงสีทองระเบิดออกมาอย่างรุนแรง และโอบล้อมร่างของเจ้าป่า วิญญาณที่ถูกกักขังนับพันปีถูกปลดปล่อย และเจ้าป่าก็สลายหายไปพร้อมกับเสียงคำรามสุดท้ายที่เจ็บปวด เมื่อทุกอย่างสงบลง อัปสรกลับสู่ร่างมนุษย์ ร่างกายเธออ่อนแรง แต่รอยสักเสือเผ่นที่ไหล่ขวาได้จางหายไปอย่างถาวร เธอเป็นอิสระแล้ว รวินประคองเธอขึ้นมากอดแน่น เราทำได้แล้วอัปสร บทสรุปแห่งรักนิรันดร์ ไพรสมิงกลับกลายเป็นป่าที่สงบสุข ปราศจากความหวาดกลัว อัปสรและรวินตัดสินใจที่จะไม่กลับไปเมืองหลวง แต่เลือกที่จะสร้างบ้านหลังเล็กข้างน้ำตกมรกตที่พวกเขาพบกันครั้งแรก1 ปีต่อมา เสียงหัวเราะของทั้งคู่ดังประสานกันในป่า รวินสวมแหวนที่ทำจากบุษราคำเม็ดเล็กๆให้อัปสร ทั้งคู่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย สอนชาวบ้านให้รู้จักการอยู่ร่วมกับป่าอย่างเข้าใจ อัปสรไม่กลัวคืนเดือนเพ็ญอีกต่อไป และรวินก็ไม่เสียดายชีวิตที่ต้องทิ้งเมืองหลวงมา ความรักที่แท้จริงได้ทำลายคำสาปอันยิ่งใหญ่ และนำพาความสงบสุขกลับคืนสู่ไพรอาถรรพ์อย่างถาวร